ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 4 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง ทำให้สมบูรณ์และช่วยกู้จากหลุมพราง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ 107 ข้อที่ 20 พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา พี่น้องคะ คำภาษาฮีบรูที่แปลว่า การรักษา คือราฟา ซึ่งหมายความว่า ซ่อม บำบัด รักษา ซ่อมแซม หรือทำให้สมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่พระคำทำในชีวิตของคุณ ซึ่งก็คือกำจัดความเจ็บป่วย โรค ความอ่อนแอทุกชนิด ออกจากคุณ พระคำมีความสามารถในการรักษา พี่น้องคะ คุณสามารถใช้พระคำเพื่อรักษาร่างกายของคุณในสุขภาพของพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 20 ถึง 22 กล่าวว่า ลูกเอ๋ย จงใส่ใจถ้อยคำของข้า มันเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบ และเป็นพลานามัยแก่กายทุกส่วนของผู้นั้น ดังนั้นพระคำจึงสร้างสุขภาพในร่างกายของคุณ ราฟายังหมายถึงแพทย์อีกด้วย สิ่งนี้ทำให้ระลึกถึงคำสัญญาของพระเจ้า เกี่ยวกับการรักษา และพระพรขณะที่ชาวอิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดารหลังจากการช่วยกู้จากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่า ถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งยังเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือยาเวห์ผู้รักษาเจ้า อพยพบทที่ 15 ข้อที่ 26 คำว่าสุขภาพเป็นคำเดียวกับคำว่า ราฟา ดังนั้นส่วนที่ขีดเส้นใต้สามารถแปลได้ว่า เราคือพระเจ้า แพทย์ของเจ้า นั่นคือที่มาของชื่อ ยาเวราฟา ซึ่งแปลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า แพทย์ของท่าน ดังนั้นพระองค์ทรงเป็นแพทย์ของพวกเขา ประการที่สอง คำที่แปลว่า หลุมมรณา ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นเดียวกันนี้ เป็นภาษาฮีบรูของคำว่า ชีชิต ซึ่งหมายถึง หลุมพราง หลุมพรางคือปัญหาที่เกิดขึ้นกระทันหัน และไม่เห็นมาก่อน ดังนั้น หลุมพรางอาจเป็นการสูญเสียเงินอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่การสูญเสียงาน เงินออมในชีวิต สินทรัพย์ ทรัพย์สิน อันเป็นผลมาจากการดำเนินการ หรือนโยบายบางอย่าง แต่จงขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์สามารถปลดปล่อยจากหลุมพรางได้ จากความยากลำบากอย่างกระทันหัน ภัยพิบัติ หรือหลุมที่มองไม่เห็น สาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์มั่นใจในความสามารถแห่งพระคำของพระองค์ ที่จะปลดปล่อยข้าพระองค์ให้พ้นจากหลุมพราง ทำให้สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ และมีกำลังในร่างกายของข้าพระองค์ และเพื่อให้ข้าพระองค์เดินในความมั่งคั่งที่ไม่รู้จบ พลังทางพระคำ ข้าพระองค์ได้รับคำแนะนำให้นำทางชีวิตอย่างมีชัยชนะ ข้าพระองค์เป็นเหมือนต้นไม้ริมลำธาร ที่ออกผลเพื่อความชอบธรรม ไม่เคยล้มเหลว แต่มีชัยชนะเสมอ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าทรงเป็นยาวาราฟา ซึ่งแปลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นแพทย์ของท่านค่ะ นั่นหมายความว่า พระองค์สามารถปลดปล่อยจากหลุมพรางได้ จากความยากลำบากอย่างกระทันหัน จากภัยพิบัติ และปลดปล่อยคุณให้พ้นจากหลุมพราง ทำให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ และมีกำลังในร่างกายของคุณค่ะ ชีวิตของคุณเป็นเหมือนต้นไม้ริมลำธารที่ออกผลเพื่อความชอบธรรม ไม่เคยล้มเหลว แต่มีชัยชนะเสมอ ในพระนามของพระเยซูนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์